ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมานะคะ โครงการไฟฟ้าพลังลมขนาดใหญ่ในลาว ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จก็ได้ทยอยเข้าสู่ขั้นตอนการทดสอบระบบ แล้วก็ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายไฟเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ อย่างเช่น มอนซูน โครงการโรงไฟฟ้าพลังลมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลาว ก็เริ่มจำหน่ายไฟในเชิงพาณิชย์แก่เวียดนาม ความพิเศษของโครงการพลังงานลมในลาวก็มีหลายประการนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดก็คือไฟฟ้าจากลาวเหล่านี้จะถูกส่งข้ามพรมแดนไปจำหน่ายยังเวียดนาม ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้แก่ลาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ ขณะเดียวกันสำหรับเวียดนามนะคะ ไฟฟ้าพลังงานลมจากลาวนะคะ ก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องไฟไม่เพียงพอในบางฤดูนะคะ และก็ไฟฟ้าจากลาวที่เป็นพลังงานสะอาดเหล่านี้ ยังช่วยรักษาภาคส่งออกไปยังยุโรป และช่วยดึงดูดการลงทุนของบริษัทเซมิคอนดัคเตอร์ของชาติตะวันตก ซึ่งในขณะนี้มีเงื่อนไขว่าสินค้าและบริการที่เวียดนามผลิตให้แก่เขา จะต้องมีส่วนในการช่วยลดคาร์บอน เรียกได้ว่าการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม ลาวและเวียดนามต่างวินด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เว็บไซต์ Laotian Times เผยว่า เวียดนามมีข้อตกลงซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาดกับลาว ที่ครอบคลุมทั้งพลังงานน้ำและพลังงานลมนะคะ ปริมาณในการซื้อเป็นจำนวน สามพัน เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเพิ่มเป็น ห้าพัน ถึง แปดพัน เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีก ห้า ปีข้างหน้า และจะเพิ่มไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือในอีก สิบห้า ปี โครงการพลังงานลมที่ลาวส่งขายไฟให้แก่เวียดนามนะคะ ก็อย่างเช่น มอนซูนวินพาวเวอร์ ซึ่งมีกำลังการผลิต หกร้อย เมกะวัตต์ ใช้พื้นที่ หกหมื่นแปดพัน เฮกตาร์นะคะ หรือราว สี่แสนแปดพัน ไร่ กินพื้นที่ทั้งในจังหวัดอัตตปือและจังหวัดเซกอง สร้างเสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการนี้ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายไฟฟ้าข้ามพรมแดนไปยังเวียดนาม ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจำหน่ายได้เป็นจำนวน สามร้อย เมกะวัตต์ก่อน ไฟฟ้าที่ได้จะนำไปจำหน่ายทางภาคกลางของเวียดนาม โรงไฟฟ้านี้จัดสร้างโดย Power China ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีน มอนซูนวินพาวเวอร์ เป็นความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจลาว ไทย ฮ่องกง เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ ภาคธุรกิจจากลาวที่ร่วมในโครงการนี้ก็คือ เอส เอ็ม พี Consultation Sole Company สำหรับไทยก็มี สอง บริษัทค่ะ ก็คือ Electron สยามกรุ๊ป และ บี ซี พี จี Public Company Limited สำหรับญี่ปุ่นก็คือบริษัท Mitsubishi อีกโครงการหนึ่งที่ขายไฟให้แก่เวียดนาม ก็คือเตรืองซง Wind Power Complex ซึ่งแบ่งออกเป็นสองโครงการค่ะ โครงการที่หนึ่งมีกำลังการผลิต สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ มีมูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท โครงการที่สองมีกำลังผลิต สามร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาทค่ะ โดยเมื่อรวมกันทั้งสองโครงการจะมีกำลังการผลิต หกร้อย เมกะวัตต์ โครงการเตรืองซง Wind Power Complex ได้เอกชนเวียดนามเป็นผู้ลงทุนนะคะ ซึ่งก็ได้แก่บริษัทเวียดลาว Energy Investment and Power Corporation หรือ วี แอล อี ซึ่งทำการลงทุนร่วมกับ ฟูซวน Construction and Trading Company Limited โครงการนี้ตั้งอยู่ในเทือกเขาเตรึงซงในฝั่งประเทศลาวที่จังหวัดบอลิคำไซนะคะ ซึ่งปกติแล้วเทือกเขาเตรึงซงเนี่ยจะลาดยาวตั้งแต่เวียดนามเข้าลาวแล้วก็ไปสุดที่กัมพูชาค่ะ การก่อสร้างโครงการใช้เวลาเพียง สิบห้า เดือนเท่านั้น และขณะนี้เข้าสู่ระยะการทดสอบการผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ และมีแผนจำหน่ายไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ให้ได้ในเร็ววันนี้ ข้อมูลจากเวียนเทียนไทมส์เผยว่าเรายังมีโครงการไฟฟ้าพลังงานลมอื่นๆอีก ที่เริ่มก่อสร้างแล้วและอยู่ระหว่างปรับปรุงสัญญานะคะ อย่างเช่น โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมพิลาที่จังหวัดบอลิคำไซนะคะ ซึ่งมีกำลังการผลิต ห้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ โครงการโรงไฟฟ้าปากหาว ซึ่งมีกำลังการผลิต เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ที่จังหวัดหัวพัน โครงการโรงไฟฟ้าชาโล และโครงการโรงไฟฟ้าไลท์ในจังหวัดคำม่วน อย่างไรก็ตามการส่งมอบไฟฟ้าตามข้อตกลงลาวเวียดนาม ซึ่งระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะต้องส่งไฟฟ้ารวมปริมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน เมกะวัตต์ คิดเป็น สามจุดสาม ถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณพลังงานทั้งหมดที่เวียดนามต้องการเท่านั้น นั่นหมายถึงว่าเวียดนามต้องพัฒนาแหล่งพลังงานอีกมหาศาลภายในประเทศ จึงจะเพียงพอต่อเวียดนาม และที่สำคัญจะต้องเป็นพลังงานสะอาดด้วย เวียดนามต้องการปริมาณไฟฟ้ามากเท่าไหร่ และทำไมต้องเป็นพลังงานสะอาด ตามไปดูกันเลยค่ะ ข้อมูลจาก เวียดนาม บรีฟฟิ่ง ดอท คอม เผยว่า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เวียดนามต้องการพลังงานรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมกะวัตต์ โดยจะลดการใช้พลังงานจากถ่านหินลง เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นพลังงานสะอาดที่เวียดนามมีศักยภาพการผลิต อย่างเช่น แสงอาทิตย์ ลมชีวมวล ไปจนถึงก๊าซธรรมชาติและเขื่อน และในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เวียดนามต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอีก และลดการใช้พลังงานจากถ่านหินให้เหลือศูนย์ โดยใช้พลังงานสะอาดทดแทนส่วนที่หายไป โดยในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เวียดนามต้องการพลังงานสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมกะวัตต์ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เมกะวัตต์ หรือ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่พลังงานลม ซึ่งผลิตได้ทั้งจากบนฝั่งและนอกชายฝั่ง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ หรือมีสัดส่วน ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พลังงานทดแทนอื่นๆ อย่างเช่น ไฟฟ้าจากเขื่อน จาก แอล เอ็น จี ไฮโดรเจน ก๊าซธรรมชาติ และชีวมวล สองแสนสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม เมกะวัตต์ หรือมีสัดส่วน สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การนำเข้าไฟฟ้าจากเพื่อนบ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง เมกะวัตต์ หรือ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ การที่เวียดนามวางแผนเปลี่ยนประเทศใช้พลังงานสะอาด เพราะการใช้พลังงานสะอาดและการรักษาสิ่งแวดล้อม กลายเป็นเงื่อนไขในการผลิตสินค้าและบริการที่ต้องทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างเช่น การผลิตเซมิคอนดัคเตอร์ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของเวียดนาม เหงียนดึกตัม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่า ปัจจุบันเวียดนามมีบริษัทเข้าลงทุนในอุตสาหกรรมเซมิคอนดัคเตอร์กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัท คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และมีบริษัทเซมิคอนดัคเตอร์ระดับโลกเข้าลงทุนเพิ่มเติม ทั้ง NVIDIA Qualcomm Coherent และ Marvell ขณะที่การไฟฟ้าเวียดนามเผยว่า หนึ่งในจุดแข็งของเวียดนามที่ทำให้เกิดดีลขนาดใหญ่นี้ ก็คือนิคมอุตสาหกรรมที่รองรับการลงทุน ใช้ไฟฟ้าพลังงานลมจากจังหวัดดักลักเป็นหลักนะคะ สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกที่มีการใช้เซมิคอนดัคเตอร์จำนวนมากอย่าง Google Microsoft Amazon และ Apple ซึ่งต่างต้องการให้คู่ค้าในห่วงโซ่อุปทาน ลดการเกิดก๊าซคาร์บอนในกระบวนการผลิตลง นอกจากนี้ยุโรปที่เป็นคู่ค้าหลักของเวียดนามก็ใช้มาตรการ Carbon Border Adjustment Mechanism หรือ ซี แบม ในการกดดันให้ประเทศคู่ค้ารักษาสิ่งแวดล้อมระหว่างการผลิต มาตรการนี้เป็นการตรวจสอบกระบวนการผลิตสินค้าที่นำเข้าไปยังยุโรป ว่ามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนสูงกว่าเกณฑ์ที่สหภาพยุโรปกำหนดหรือไม่ หากตรวจพบว่าสินค้าเหล่านั้นไม่ผ่านเกณฑ์ แต่จำเป็นต้องส่งเข้าไปจำหน่ายในยุโรป สินค้าจะโดนค่าปรับเป็นจำนวนสูง ส่งผลให้ต้นทุนและราคาสินค้าสูงขึ้น ซึ่งกระทบโดยตรงต่อความสามารถการแข่งขันของเวียดนาม ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณการค้ากับยุโรปสูงที่สุดในอาเซียน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่าการค้าระหว่างยุโรปและเวียดนามสูงถึง หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านยูโร หรือ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท โดยที่ในภาพรวมยุโรปขาดดุลเวียดนามมากถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านยูโร หรือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท จะเห็นได้ว่าเมื่อการใช้พลังงานสะอาดกลายเป็นเงื่อนไขการทำธุรกิจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เวียดนามจึงมีการวางแผนปรับเปลี่ยนประเทศให้ใช้พลังงานสะอาด มีการปลดล็อกธุรกิจพลังงานให้เอกชนเข้าลงทุน เพื่อให้มีไฟฟ้าเพียงพอต่อการเดินหน้าอุตสาหกรรมในประเทศ และเมื่อมีพลังงานพอใช้ในประเทศแล้ว เวียดนามวางแผนที่จะขายไฟฟ้าพลังงานสะอาด เช่นพลังงานลม ให้แก่มาเลเซียและสิงคโปร์ในอนาคต ผ่านการวางเคเบิลใต้น้ำอีกด้วย